ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ตรงกับวันจันทร์ ที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวกับบี้ควายแม่สาวน้อยงามๆนะครับ เขาเป็นเสื้อสายนะครับเอาสีเจ้ายักน้อยครับผมนะครับวิทย์ภูเขียวก็สิเขาเลี้ยงปบปับครับผมนะครับบ่เป็นการเสียเวลา เขาเป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้านนะครับเด้อนะครับ ลูกสาวของเบิ้มพันล้านมีใบมีเอกสารนะครับ
กินน้ำ
ผสมวันที่สิบสองเดือนสิงหาหกสองครับผมนะครับ
ถามเมื่อวานเนี่ยอยู่
ส่วนกำหนดคลอดก็วันที่สิบสองกุมภาหกสามนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้ว ก็สามารถตรวจสอบในเอกสารเขาได้ครับผมนะครับ มีใบมีหลอดครับผม ลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับ ผสมโดยโดยหมอโก้ครับผมนะครับ
แล้วก็ว่า
ลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับ ส่วนความสูงนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ร้อยสามสิบสามครับผมนะครับ ร้อยสามสิบสามแต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆไว้ว่าร้อยสามเอ็ดนะครับ เพื่อบ่มีปัญหาในการจัดส่งกันนะครับ ส่วนที่เหลือดันถ้าขาดถ้าเกินอย่างใดก็ให้เป็นกำไรของผู้ซื้อผู้ขายกันไปครับผมนะครับ
เมื่อวานแม่นนะโมเมนต์
เอาเฮามาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผมนะครับเอาดึงหมุนไปทั้งหุ่นด้วย เออวิทย์ภูเขียวให้เบิ่งท้ายจักหน้อยครับผมประกอบการตัดสินใจนะครับ หางดีหางสวยครับผมนะครับ นมสีเต้าครับผมนะครับนมสีเต้าบ่ขาดบ่เกินครับผม ประทัดหลังดีนะครับ หลังตรงนะครับ เป็นกล้วยรายละเอียดดี กล้วยผิวดีนะครับ เนื้อหนังสีชมพูนะครับ ที่สำคัญหางลึกสวยนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ เอาวิทย์ภูเขียวให้เบิ้งท้ายแล้วครับผมเอาหมุนหน้ามาบัดนี้หมุนหน้ามาจุดเก่า นะครับเอาเอาละเอาละพอแล้วเออนั่นละ เป็นกล้วยลำโตดีนะครับเด้อกล้วยข้อปลาเข็งนะครับ นาโนกระบาลใหญ่นะครับ แข้งขาดี ถุงเท้าขาวนะครับ อุดมทัศนีควายไทยฮามาเตรียมนะครับ นาโนกระบาลใหญ่ครับผมนะครับ ตาเตี้ยมแจ่มแจ่มนะครับ รายละเอียดดีนะครับ ข้อสองอ่องเออบกเท้าใหญ่นะครับ ขาตะเกียบดีนะครับบ่มีตำหนินะครับเด้อ ควายตัวนี้บ่มีตำหนินะครับวิทย์ภูเขียวรับประกันตำหนิรับประกันขาโซกหางดอกนะครับ อ่ะนะครับวิทย์ภูเขียวบอกมาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียว สิเปิดในราคาหนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพันบาทครับผมนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ
เหรอ
เอานะครับ
ตะมิดอ่ะ
ถ้าสินค้าดีๆจังซี่นะครับ ผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วพอใจในสินค้าแล้วก็อย่าซ่าเด้อครับเด้อนะครับ ก็อย่าซ่า หมุนอีกรอบดู หมุนอีกรอบให้เพิ่นเบิ่งเออก็ก็อย่าซ่า ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้
โอ้ยอยู่แล้วเนาะ มากันสามคนเด้
นะครับ
ไปแล้วนี่ละไอ้เราอ่ะ
ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่ นะครับ เก้าเจ็ดสอง
ไอ้เอาท่านน่ะ
เจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ ควายดีๆสวยๆงามๆบางซี่นะครับ
เอาเด้เด้นี่เราไอ้เอาท่านน่ะ
ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวด่วนนะครับ
เอาท่านเป็นเป็นน้องลา
อ่ะสำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวกับบ่มีหยังหลายครับผมจึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คำ เนี่ย ตามเพื่อนอาตุยเนี่ยพี่น้องกันน่ะ เพื่อนเอาผ่านเนี่ย แล้วพี่น้องกันน่ะ
เรามาคุกพระธาตุนานาเจ้า พอเด่นเด่น
เราเบิ่งคนที่ไหนเนาะคนละ